ส่อง 6 วิธีซักผ้าให้หอมติดทนนานในหน้าฝน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Browny Club การซักผ้าในหน้าฝนกลายเป็นปัญหาของใครหลายๆ คน โดยเฉพาะชาวหอหรือชาวคอนโดมิเนียมที่มีพื้นที่จำกัดจะซักผ้าก็กลัวผ้าไม่แห้ง จะเอาผ้าไปตากในห้องผ้าก็ไม่แห้ง แถมยังมีกลิ่นอับอีกนะคะอุ้ย พอไปพูดถึงฝนก็จะตกเลยนะคะเนี่ย ยังไงก็เดี๋ยวรีบมาดูไปข้างในกันดีกว่าค่ะ เทคนิคที่ 1 ซักผ้าด้วยน้ำร้อน การซักผ้าด้วยน้ำร้อนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย เป็นจุดกำเนิดของกลิ่นเหม็นอับและกลิ่นไม่ดี ที่ติดอยู่ในเสื้อผ้าและยังขจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ได้ดีกว่าการใช้น้ำอุณหภูมิปกติ เทคนิคที่ 2 การใช้สเปรย์ฉีดผ้า เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่จะพลิกผ้าเหม็นอับให้เป็นผ้าใหม่แบบพรีเมียม ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เราใช้สเปรย์นะคะ ฉีดลงบนผ้านะคะ แค่นี้ค่ะ ก็กลายเป็นผ้าที่หอมเหมือนใหม่ และที่สำคัญไม่ต้องง้อแดดประหยัดเวลา เทคนิคที่ 3 การเลือกน้ำยาซักผ้าที่มีความเข้มข้น ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่มีความสำคัญไม่แพ้กับการเลือกน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะคะเราควรที่จะเลือกน้ำยาซักผ้าที่มีความเข้มข้น ลดกลิ่นอับฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ และที่สำคัญไม่ง้อแดดสามารถตากที่ร่มได้ค่ะ เทคนิคที่ 4 การแยกซักระหว่างเสื้อและกางเกง เทคนิคนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่มีความสำคัญ เพราะจะช่วยลดความสกปรกและกลิ่นเหม็นอับได้ดี เพราะแต่ละส่วนนะคะโดนสิ่งสกปรกไม่เหมือนกัน อย่างเช่น กางเกง หรือว่าถุงเท้า เป็นสิ่งที่โดนฝุ่นละออง และคราบสิ่งสกปรกมากที่สุด ถ้าสมมุติว่าเรานำไปซักรวมกันกับเสื้อหรือชุดชั้นใน จะเป็นการกระจายเชื้อโรคได้ดีค่ะ และที่สำคัญมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วย เทคนิคที่ 5 การซักผ้าในปริมาณที่เหมาะสม การใส่เสื้อผ้าจำนวนมากลงในเครื่องซัก ไม่ใช่วิธีที่ทำให้เสื้อผ้าหอม เพราะนอกจากจะทำให้เสื้อผ้าซักไม่สะอาด และไม่ทั่วถึงแล้ว ยังเกิดทำให้มีกลิ่นเหม็นอับ หรือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และทำให้การเสียดสีของผ้าไม่ทั่วถึง หรือแม้แต่น้ำยาซักผ้าที่เราใส่ลงไป อาจจะลงไปไม่ถึงกับเสื้อผ้าทุกตัวในเครื่อง ดังนั้นเราควรจะซักผ้าในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้เสื้อผ้าของเราสะอาดทั่วถึงไม่มีกลิ่นเหม็นอับ เคล็ดลับสุดท้ายก็คือการอบผ้านั่นเองนะคะ การอบผ้าทำให้เสื้อผ้าของเรามีกลิ่นหอมที่ยาวนาน ไม่ต้องเอาไปตากให้เสียเวลาต่อที่บ้าน อบที่นี่แห้งทันทีและที่สำคัญลดกลิ่นเหม็นอับและเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99% สำหรับใครนะคะที่พบปัญหาเสื้อผ้าเหม็นอับในช่วงหน้าฝนก็อย่าลืมนำเทคนิคทั้ง 6 เทคนิคที่เบลมาบอกไปปรับใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Browny Club ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ